ไป
มันอยู่ทางนั่น
วันนี้พาจ่อยออกคอกนะคะ
ลงไป ไป
จ่อยออกคอกในรอบหนึ่งสัปดาห์ ดูว่านางจะดีใจไหมที่ได้ออกคอก
เล่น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 
เอาเอาเอา
อืมก็สิลุยใส่กระบะ เฮ้ยออกมาปรับมากินกัน
<laughs> นางออกมาปุ๊บนางก็จะมาแย่งแม่กินก่อนนะคะ
โอ้ขี่ไก่ เดี๋ยวเดี๋ยวปัวให้
จะมีอะไรให้กินไหมเหรอลูก
ไก่ขี่ไก่ขี่ไก่
จุดไหนจุดใหญ่มากเลย
อันดับแรกคือมาขโมยกินอ้าไม่ชอบกินหญ้า อ่ะลูกไปเอาไปข้างนอกไป
เดี๋ยวมานี่ก่อน
โอ้โห ฟ้าร้อง เอาจ่อยออกคอกฟ้าร้องเลยอ่ะ
เข้าไปมา
<laughs> ดีดา ดีดามากเหรอลูก ดีดา เอาอะไร
นี่มา
ไปหยอกปู่เว้ยเว้ย นั่นดีใจ เห็นปู่แล้วดีใจเหรอ
นะครับ
อ๋อทุกคนหูดหลุดแล้วนะจ๊ะ หล่อเลย เอ้า <laughs> พ่อมาอยู่ข้างนอกแล้วค่ะพ่อ <laughs> ไม่ได้แล้ว
หยอกแกล้งเขา
ตัวใหญ่เกินที่จะหยอกแรงแล้วนะ
พอพอพอผมไม่ได้พอ
มันจะหยอกปูแล้ว
เนี่ย อืม
ลบลบลบ <laughs> ลบ
อะไร
<laughs> พี่พี่มาจับกล้องให้หนูหน่อยหนูจะหยอกมันนอกคอก
ไม่ชอบเลย
อ่ามาจับกล้องให้หน่อย พี่บอย
รู้จัก
พ่อคะฝากพ่อนะคะ
ฮะ
ฝากจับภาพหน่อยนะคะ
ฮะ
หนูสิเขาของมัน
เดินท่านดีหรอ
ใจใจใจ ใจ เอา ลง ใจใจใจ ใจ
เฮ้ยสีแดงพ่อ
เฮ้ย
ตามไม่ใจตามเลย
ใจใจ ใจเอ้ย ใจใจ ใจใจ เฮ้ย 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 เฮ้ย
เราไปต่างแดน
ขอขอขอที่นั่นน่ะพี่บอยขอไม้หน่อย เฮ้ย แม่เมื่อยแล้ว
มันจะไปตามยัง
เหนื่อยแล้วแหละพอแล้วเหรอเนาะ พอแล้ว
ตามเลยตามเลย
ไปแล้วโอ้ไหวแล้ว โอ้กัดกัด โอ้เนาะ มาแล้ว อ่ะหยอกปู่นั่นหยอกปู่
ทางนี้ทางนี้
ดูปู่หลานเขาหยอกกันนะคะ
เขาไปทำได้ก่อนเขาไปเนี่ย
อ๋อ ปู่ไปพูดเหรอนะ
ต้องเลย
ถอยถอยถอย
เราจะไหวเราดิ
เอาล่ะค่ะพี่น้องคะมื้อนี้พี่อิ๋วก็พามาหยอกบักจ่อยส่ำนี้ล่ะค่ะ พามาเบิ่งความอารมณ์ดีความเอ่อ ร่าเริงแล้วก็ดูมีความสุขของบักจ่อยนะคะ ฝากกดติดตามช่องญุ๋งญิ๋ง Channel แล้วก็กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนคลิปดีๆน่ารักๆจากพี่อิ๋วนำเด้อค่ะบ๊ายบาย
โอ้โหดไหม
เจ็บตัวกัน เจ็บตัวกัน